بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. สลาม ท่านฮัจญีอิสมาอิลบินรามัน ท่านผู้เป็นหัวหน้าพิพากษานะครับ ท่านอิหมัมธานินมูซอ คณะกรรมการจัดงาน และ คณะกรรมการมัสยิด พร้อมทั้งกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ ทุกท่านนะครับ ตลอดจนพี่น้องมุสลิม ที่ได้มาร่วมงานนี้ ซึ่งก็มีอิหมัมหลายท่านด้วยกัน และสัปรุษจากมัสยิดต่างๆนะครับซึ่งกำลังทยอยมา ครับก็ ถือว่า เป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะครับที่เรา เลื่อนเวลาในการจัดงานในการเปิดงาน จากในยามหลังอิชานะครับ มาเป็นในช่วงหลังอัสรี และงานก็ คงจะเลิกเร็วหน่อยนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์หลายมัสยิดต่างก็ปฏิบัติกันแบบนี้เกือบทางนั้นละช่วงนี้นะครับ เวลา ก็จะสั้นลงนะครับก็ไม่ต้องดึกดื่นอะไรนะครับ ก็ ขอต้อนรับนะครับท่านพี่น้องทุกคนครับ ผมในนามของ ประธานจังหวัดสมุทรปราการนะครับท่านไพศาลพรหมยงค์ ซึ่งวันนี้ ท่านไม่ได้มานะครับท่านมีภารกิจ ก็มอบหมายหน้าที่ให้ผม ได้มากล่าวต้อนรับท่านพี่น้องแทนท่านนะครับ ท่านก็ได้ฝากสลามมาถึงทุกท่านเลยนะครับที่ได้มาร่วมงานกุศลนะครับ ซึ่งเราก็ได้วางเว้นไป2 ปีนะครับบางมัสยิด3 ปี ซึ่งบางปาก็2 ปีนะครับและปีนี้อัลลอฮ์ก็ได้เปิดทางให้ แม้จะมีโควิด มารบกวนบ้างประปราย แต่ก็ไม่ถึงกับต้องปิดประเทศนะครับหรือไม่ต้องล็อกดาวน์ ครับงานต่างๆนั้นก็คงดำเนินไปตามปกติเป็นอย่างดีด้วยนะครับ แล้วก็เท่าที่ <coughs> ผมไปมาหลายมัสยิดนะครับเขาก็บอกว่า ในช่วงปีนี้นะครับที่จัดงานเนี่ยรายได้ได้ดีมากกว่าทุกปีนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันมีการอัดอั้นกันมา2 ปี บางมัสยิดถึง3 ปีนะครับไม่ได้จัด เพราะฉะนั้นคนที่มาก็มาด้วยความเต็มใจมาด้วยความภาคภูมิใจ คนที่ขายของนะครับร้านค้าต่างๆก็ทำงานกันอย่าง อิคลาสจริงๆนะครับด้วยใจที่โหยหิวผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ ในงานนี้นะครับ ก็คงจะได้รับการเตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ อัลลอฮฺคงจะให้มีรายได้นะครับเกินความคาดหมายได้ซ้ำไปนะครับคิดว่าคงจะเป็นอย่างนั้น ซึ่ง มัสยิดต่างๆในจังหวัดสมุทรปราการนี้ทั้งหมดมีอยู่14มัสยิดด้วยกัน ที่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดต้องดูแลนะครับ และเราก็มีนโยบายว่า ทุกมัสยิดที่จัดงาน ก็จะต้องมีประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับมากล่าวต้อนรับแขกนะครับทุกมัสยิดถือว่าเป็นนโยบาย และนโยบายอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็จะมอบเงินก้อนหนึ่งให้ทุกมัสยิดนะครับที่จัดงาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการจัดงานของมัสยิดต่างๆและเป็นการสร้างแรงจูงใจนะครับให้เราได้มีการทำงานร่วมกันนะครับในโอกาสต่อไป ในจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับมีบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ เยอะเลยนะครับตอนนี้จบจากไคโรจบจากมะดีนะห์ นะครับสามารถที่จะสร้างคุณประโยชน์หลายๆอย่างนะครับให้กับสังคมได้เป็นอย่างดี จังหวัดเราเป็นจังหวัดขนาดเล็กนะครับซึ่งประกอบด้วย14มัสยิด แต่มีผลงานดีเด่นนะครับ เราได้รางวัลชนะเลิศถึง4 ปีซ้อน จนกระทั่งวัฒนธรรมนะครับ เขาห้ามเราลง ห้ามลงแข่งขัน3 ปีเพราะเราได้มา4 ปีซ้อนๆและมาตอนหลังนี้ก็เปิดโอกาสให้เราได้โชว์ผลงาน และปีนี้นะครับปีปัจจุบันนี้เราก็ได้รับถ้วยรางวัลนะครับได้รับโล่เกียรติคุณชนะเลิศ ในระดับมัสยิดขนาดเล็กนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าเป็นเกียรติประวัติให้แก่จังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับ ซึ่งจังหวัดสมุทรปราการของเรานี้ทรัพยากรเยอะแยะมากมายนะครับอัลลอฮ์ให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบรรดามุสลิมของเรา และปีนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ เขา ได้จัดงานก่อนมัสยิดผม ปกติมัสยิดผมก็จะเริ่มจัดงานแต่ปีนี้คณะกรรมการชุดเก่าเนี่ยเขาหมดวาระไปกรรมการชุดใหม่ได้รับการเลือกตั้งเตรียมตัวไม่ทัน ก็คงจะ จัดงานขึ้นในประมาณเดือน มีนาคมนะครับอินชาอัลลอฮ์ ก็ ทั้ง14มัสยิดนี้เราถึงกันหมดนะครับและเราก็จะต้องทำงานร่วมกันตลอดไปนะครับ ก็ขอขอบคุณบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ อาจารย์มุสตอฟานะครับอาจารย์มุสตอฟา ซึ่ง ท่านได้ เป็นคณะกรรมการบริหารสมาคมคุรุสัมพันธ์นะครับ ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานฮิดายะห์ให้เราทุกคน และประทานสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ให้กับพวกเราด้วย และขอให้การจัดงานของมัสยิดดีนุลอิสลามในวันนี้นะครับและในวันพรุ่งนี้ จงประสบความสำเร็จและได้ตามเป้าหมายที่ได้มุ่งหวังไว้ทุกประการนะครับ ก็ขอยินดีนะครับในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ครับในช่วงนี้นะครับท่านอิหม่ามอาจารย์ยูซุฟมีมูซอ ในนามตัวแทนของท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการจะได้มอบเงิน สนับสนุนในการจัดงานรวมใจสู่มัสยิดดีนุลอิสลาม ขอเรียนเชิญครับ ผู้แทนนะครับของ ท่านประธานจัดงานท่านอิหม่ามธานีนะครับก็ ขอเรียนเชิญด้านหน้านะครับ ซึ่งทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการก็จะได้มีงบประมาณนะครับเพื่อสนับสนุน ในการจัดงานของมัสยิดนะครับทั่วทั้งจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ครับและในโอกาสเดียวกันนะครับในนามคณะกรรมการจัดงาน รวมใจสู่มัสยิดดีนุลอิสลามบางปานะครับจะได้มอบกระเช้าที่ระลึกให้กับท่าน กอฎีประจำจังหวัดสมุทรปราการ ผู้แทน ท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการครับ